ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมนี้นี่แล อันเราแสดงแล้ว เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมอันเราแสดงแล้ว เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ เป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ ธาตุทั้งหลายหกประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ ผัสสายตนะ แดนเกิดแห่งผัสสะ ทั้งหลายหกประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ มโนปวิจาร ที่เข้าไปเที่ยวแห่งมโน ทั้งหลายสิบแปดประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ อริยสัจทั้งหลายสี่ประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือธาตุทั้งหลายหกประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ข้อนี้ เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้ เราอาศัยซึ่งอะไรเล่าจึงกล่าวแล้วอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธาตุทั้งหลายหกประการเหล่านี้คือ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุ เตโชธาตุ วาโยธาตุ อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือธาตุทั้งหลายหกประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงข้อความนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ ผัสสายตนะทั้งหลายหกประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ข้อนี้ เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้ เราอาศัยซึ่งอะไรเล่าจึงกล่าวแล้วอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะทั้งหลายหกประการเหล่านี้คือ จักษุเป็นผัสสายตนะ โสตะเป็นผัสสายตนะ คานะเป็นผัสสายตนะ ชิวหาเป็นผัสสายตนะ กายะ เป็นผัสสายตนะ มโนเป็นผัสสายตนะ ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ ผัสสายตนะทั้งหลายหกประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงข้อความนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ มโนปวิจารทั้งหลายสิบแปดประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ข้อนี้เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้ เราอาศัยซึ่งอะไรเล่าจึงกล่าวแล้วอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเห็นรูปด้วยจักษุมโน ย่อมเข้าไปเที่ยวในรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในรูปอันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขา เพราะฟังเสียงด้วยโสตะ มโนย่อมเข้าไปเที่ยวในเสียง อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในเสียง อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในเสียง อันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขา เพราะรู้สึกกลิ่นด้วยฆานะ มโนย่อมเข้าไปเที่ยวในกลิ่นอันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในกลิ่นอันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในกลิ่น อันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขา เพราะรู้สึกรสด้วยชิวหา มโนย่อมเข้าไปเที่ยวในรส อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในรส อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในรส อันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขา เพราะถูกต้องสัมผัสทางผิวหนังด้วยผิวกาย มโนย่อมเข้าไปเที่ยวในสัมผัสทางผิวหนัง อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในสัมผัสทางผิวหนัง อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในสัมผัสทางผิวหนัง อันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขา เพราะรู้สึกธรรมารมณ์ด้วยมโน มโนย่อมเข้าไปเที่ยวในธรรมารมณ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งโสมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในธรรมารมณ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งโทมนัส ย่อมเข้าไปเที่ยวในธรรมารมณ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งอุเบกขา ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คือ มโนปวิจารทั้งหลายสิบแปดประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าวหมายถึงข้อความนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้ คือ อริยสัจทั้งหลายสี่ประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ข้อนี้ เป็นธรรมที่เรากล่าวแล้วอย่างนี้ เราอาศัยซึ่งอะไรเล่า จึงกล่าวแล้วอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งธาตุทั้งหลายหกประการ ก้าวก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมี เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่ นามรูปย่อมมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมบัญญัติว่า นี้เป็นความทุกข์ ดังนี้ ว่า นี้เป็นทุกขสมุทัย ดังนี้ ว่า นี้เป็นทุกขนิโรธ ดังนี้ ว่า นี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดังนี้ แก่สัตว์ผู้สามารถเสวยเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายเป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า ทุกขนิโรธอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า มรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการนี้นั่นเอง กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้ คือ อริยสัจทั้งหลายสี่ประการดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้น เรากล่าวหมายถึงข้อความนี้ ดังนี้แล